ใครที่เข้าแก๊งมาแล้วดึง
อะไรโอเวอร์อะไรเอา
ใช่แล้วเราจะมาเข้า
มันสนุกไหมอันเนี้ยกูไม่เคยเล่นเลย
มือไวผมมานี่อ่ะ
อันนี้สนุกอยู่พี่
ต้องเข้า
พี่เวส
แล้วจะเป็นเน้นแทงอย่างเดียวได้ปะ
F2 ครับ
ใครวะใครเรียกกูวะ
พี่เวสพี่สุพัฒน์
ว่า
ครับผมครับครับ
ผมมือไวเนี่ยผมกดเข้ามาแล้วเนี่ยพี่กดเข้ามากิจกรรม
เออมึงรอแป๊บนึง
ได้รอแป๊บรอแป๊บ
ไปเล่นก็ได้เข้ายังไงวะ
ลุยเลยลุยเลย F2
มันได้
อีเวนต์พี่ F2 อีเวนต์
อุ้ย
แต่พี่ถ้าจะเล่นตีก็อยู่ข้างล่างตรงเนี้ยพี่ ตรงเนี้ย
เอ้ยอย่าเสียงลั่นเกินนะเดี๋ยวโดนหมัด
แล้วก็ถ้าจะหาเงินอ่ะพี่มันจะอยู่ในห้องอ่ะห้องอ่ะมันจะเป็นสีแดงๆอ่ะเป็นไฟอ่ะ
ต้องรอ
ได้ปะเนี่ย
เล่นยังไงเนี่ย
ใช่พี่ต้องรอมันเริ่มเนี่ยอีก200กว่าวิอ่ะ
วิ่งหาเลยวิ่งหาเลยวิ่งหาเลย
วิ่งหาห้องไว้ก็ได้พี่
มันจะมีสีแดงๆในตู้นะพี่
ไม่ต้องชุบกันก็ได้นะเพราะมันจะเกิดเองอ่ะมันจะไปเกิดตรงกลางอ่ะ
จะมีซอมอะไรมาเพื่อนให้เก็บเหรอ
เป็นไฟสีแดงๆอ่ะพี่เป็นจุดๆอ่ะมันอยู่ในห้องเนี่ยพี่
เอ้ยอันนี้โต๊ะเดโช จันตา
ได้10,000อ่ะของกิน
ใช่แล้วก็ช็อกโกแลตหนึ่งอัน
ทำไมมันเยอะจังวะเนี่ยพี่มันไม่จะไม่หลงหรอ
ใช่ มันเจอง่าย
ไอพวกตามห้องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะ
ใช่พี่ใช่ครับ
โอ้
ได้เงินดีนะถ้าเก็บได้เยอะ
ใช่เมื่อวานผมได้สองอันคนได้ตั้งหลายอันไม่ใช่เมื่อวาน
โอ้ผมได้เกือบ
คนไหนครับที่จะเอาเพื่อนเข้ามา4 คนนะคนไหนนี่กดวอล
ผมพี่ผม
โอเคเอามาแล้วบอกผมด้วยเด้อ
อะไรพี่เนี่ยมันมาแล้วเนี่ย
เอามากันแล้วเหรองั้นบอกมาแลนเลยมาแลนเลย
ได้พี่
เฮ้ย
โอเคครับ
อันนี้ปะ
วิ่งไม่เจอเลยเว้ย
เจอเอ้ยเจอพี่เวทเจอ
เจอ
เฮ้ยพี่ผมเจอแอดมินเอาเลยปะ
ฮะใจเย็นใจเย็นเว้นแอดมินไว้ก่อน
ไม่พี่หาตามตู้อื่นแบบเฝ้าตู้ไว้เลยอ่ะ
เนี่ยผมเฝ้าตู้กับพี่เวทเจอ
ไอเว็บดูอันนี้ไว้ไอเว็บ
โอเคพี่
เฝ้าไว้เราจะหาปะ
เจอแล้วเจอแล้วตรงผม
อยู่คนละฝั่งใช่ปะ
กูเจอแล้วอีกตู้
สวย
เอ้ยผมอยู่ฝั่งขวาสุดนะ D30
มึงดูห้องไงวะ
นี่ไงพี่เวท C31 ไงพี่
ดูตามล็อกอะ
C31 แหละ
มันไล่เลยพี่ A B C อะไรเงี้ย
ผมมั่วทรงแล้วตอนนี้ผมวิ่งมั่วสุด
เฮ้ยเจอสีแดงคนหนึ่งว่ะ
ไอเหี้ยมันมึนเปล่าวะไอ้เหี้ยนะ
มันแทงกันได้เหรอนะ
แทงได้ครับ
สมมติมันเหลือตู้หนึ่งเนี่ยก็ต้องตีกันแย่งอ่ะพี่
คือไม่คือเวลาหมดอ่ะคือตีได้เลยแย่งกันอ่ะ
ไป
มันเกิดได้เอง
เราเฝ้าเยอะป่ะพี่ผมจะได้ไปวิ่งตี
เยอะอยู่นะ
มีห้ามีตัวนะพี่
พยายามหยุดตู้ไว้ก็ได้ถ้า
แล้วมันเก็บนานปะ
เอาเรื่องอยู่นะไม่นานพี่ไม่นาน
หาเจอมีของแถม
โอ้ยเหี้ยผมเพิ่งวิ่งผ่านมันมาเมื่อกี้นี่
แอดมินเหรอ
เดี๋ยวผมได้กลับไปหามาก่อนนะพี่ ตู้ไม่ต้องออกก่อนนะพี่วิ่งหาแอดมินกันนะพี่
มันให้ดีหรือเปล่าแอดมินอะ
มันให้ไม้บวกหนึ่ง
กูรอจ้องตู้เนี้ย
เจอไอ้ก๊อตกูเจอ อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียแก๊งพี่อาเธอร์ว่ะ
อุ้ยมีคนมาแล้วพี่เวท
เห็นละ วงไม่งอย่างไกลอ่ะเนี่ย
เวลาวงพูดอะพี่
ใช่
วงกักติดแบบวง
มันจะเอานะสุวัสด์
เฮ้ยเฮ้ยเขาจะเอาเนี่ยเนี่ยได้บูอ่ะเอาได้ไหม เก็บไปพี่ต่อ
กูไม่เห็นมึงหรอ มันรอเซอร์ไพรส์เองด้านซ้ายเห็นปะ
โอเค
เว็บคือ
หวดเลยว่าพี่เวท
จะได้ละ
เฮ้ยเขาหวด
พี่เวทอยู่ฝั่งไหนอะ
พี่เดินเช็คเลยใน
เว็บตายแล้วพี่อยู่ไหน
มีอยู่อีก19เครื่องนะ
พี่ลงไปเลยพี่เดี๋ยว
ผมเก็บอยู่นะ
ร่วง
เอาเลยเก็บเลยเก็บเลย ได้อีกตู้ได้อีกตู้
โอ้ยเฮียเอ้ยข้าวเต็มว่ะ
ไม่ได้ของดี
พี่เอาแต่เงินก็ได้มันจะได้ไม่จะได้ตีนานนะถ้าจะเอาแต่เงินนะมันจะได้ตีนานนะ
เอ้ยไมค์คีรอจริง
แต่ว่าเราเก็บแต่เงินนะแล้วมันจะเครื่องจะไม่หายอะพี่
ชุบให้
หน้าจริงแล้วสุวัสด์
จัดไปครับ
ชูให้ครับชูให้ครับ
เฮ้ยพี่ดิโช
โอ้กูมาเกิดแล้ว เอาไอ้เฮียนี่ดักเกิดเอา
ไอพี่เวทแอบมา
ล่วง
อุ้ยมากันเริ่ม
เฮ้ยทุกคนไม่ต้องชุบนะไม่ต้องชุบนะมีคนชุบผมด้วยเมื่อกี้
พี่จิ๋วนี่หว่ากูล่อหัวเลยละ
B38มันจะมีของดี
ล่วง ล่วง
เฮ้ย ผมกินอยากได้ผมมาซาร่าด้วยพี่
โอ้โหไอ้เหี้ย ไม่ต้องไปไหน แก๊งอาย่อมาจากต้องถามสุพัฒน์ครับ
ฮัลโหลพี่เขาให้มาหา
ไหนวะ38เจอแล้ว เจอแล้ว
อุ้ย อีหนูนี่เกือบล่อหัวกูแล้ว
ผมได้เงินแดง500ถ้าเจอเขา
โอ้เยอะจัดเลย
ให้มาซะเยอะเลย
เจะหาเก็บตู้ดีกว่ามั้งกูว่ากูอึดอัดว่ะอยู่ในเนี้ย มึงเจอกันบ้างไหมเนี่ย
ไม่เจอตู้เลยพี่ วิ่งหาแอดมิน เหลืออีกตั้งเยอะ
พี่ผมหาเครื่องนะพี่ตีไปเลยนะ
รางวัลใหญ่เอาไม่เอาเงินแดง500ใหญ่หลายเนาะเฮีย
ตรงกลางคือตรงไหนวะตรงเกิดเหรอ
น่าจะใช่นะพี่
เหมือนเล่นอมองอัดเลยอะ
ล่วงยังไม่ล่วง อุ้ย
เอ้ยเจอกันตรงกลาง ใครตีตายรับของแอดมินเขาว่า เฮ้ยผมมาแล้วผมมาแล้วเอามา เอ้ยน่าไอ้จิ๋วอะ
หนอนบุ้งหนอนบุ้งหนอนบุ้ง
ไหนวะ
เอ้ยผมตีตาย
ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
จะตียังไงล่ะครับ
ตีศพตีศพตีศพเอาตีศพเอาตายตายตายผมตีตายผมตีตาย
มาพนวนไปเลย สนุกจริงๆเขาให้มาหาเครื่องเซิร์ฟเวอร์
มันไหนอะ ไหนแอดมินเมื่อกี้ตีตาย
โอ้ยอีกวันเว้ยไหนมึงมามอบเว้ย
เมื่อกี้ตีตายไม่เห็นได้ของแอดมินเอ้ยเพื่อนเราตีตายพี่พัดเหรอ
มันยังไม่ตาย
ไม่ตายนี่หว่า
เฮ้ยตายแล้ว
อ๋อไม่ใช่สุพัดเหรอ
กี่โมงตายกี่โมงกี่โมง
เฮ้ยตีเพื่อนเองตายหมดแล้วกู
กี่โมงกี่โมงตายกี่โมง
ไหนแอดตายแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ร่วง
ขายฝันที่ว่ามันขายฝันเว้ย
ร่วง โอ้ร่วงรัว
ผมหาตู้ได้3 อันแล้ว
ตัวม่วงตีกันเลย
หาตู้ได้3 อันแล้วตีกันเลยตีกันเลย
หนุกครับผมหนุกครับผมหนุกจัดเลยครับ
หาตู้เซิร์ฟเวอร์เว้ยหาตู้เซิร์ฟเวอร์กันหน่อยเว้ย
กิจกรรมไม่จบสักทีกิจกรรมไม่จบสักที
ใครต้องการรักผมมาแล้วครับ
มานี่ได้ข้างในไอ้เจ้าพ่อคำคม
หาเครื่องเซิร์ฟเวอร์หน่อยเว้ยหาเครื่องเซิร์ฟเวอร์หน่อยเว้ยเขาให้มาหาเว้ย
หลวหาเครื่องหน่อยครับหาเครื่องหน่อย
เฮียสวยอย่างเลื้อน
7 นาทีไปเลยตีกันมันๆเนี่ย
หาเครื่องกี่โมงไอ้พวกบอกหาเครื่องหาเครื่องกี่โมง
เจอเครื่อง
หาเครื่องหน่อย โอ้ยหาเครื่อง
หาเครื่องพี่หาเครื่องหาเครื่องไม่ใช่ตีกันพี่หาเครื่องหาเครื่อง
ผมเจอเครื่องเยอะอยู่นะแต่ไม่ได้เก็บข้าวหาข้าวเต็มตัว
หนูหนูโอ้ยหาเครื่องหนูหนูมาตีกันหนูเว้ยหาเครื่องหน่อยเว้ย จะตีกันเลยหาเครื่องหน่อยเว้ย
ไอสัตว์สวย เอามึงมานี่ดิ มึงมาดิดิ อุ้ย มึงมานี่ดิ
หาเครื่องหน่อย
มึงมานี่ดิ
หาเครื่องหน่อยเว้ย
มึงมานี่ดิ
โอ้ยเจ๊
ล่วง เอ้ยเครื่องจะหมดแล้วหาเครื่องว่า
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นคนไทยคุยกันได้
พี่โจหาเครื่องว่า เฮ้ยนี่ไง เจอแล้วหวานหวานเจี๊ยบ ซวยมันอยู่กับใครอยู่กับพวกไอ้ปอมครับเซิร์ฟลื่นนะครับครับผม FPS ก็ดูดิ200 300ตลอดอะ โอ้ยเฮียข้าวเต็มว่ะ โอ้แม่งได้ข้าว ตรงนี้มีเครื่องแต่ว่าได้ข้าวตรงนี้มีเครื่องไอหัวน้ำเงินมาดิไอหัวน้ำเงินน้องชายหัวน้ำเงิน น้องชาย เอามึงได้ยินกูไหมเนี่ย ไอหัวน้ำเงินมานี่
ได้ยิน
มาเก็บตรงนี้
พี่ขอเครื่องพี่ขอเครื่องได้ไหม
ตรงนี้
ไม่ ผมเก็บไปแล้วอันนั้นนะพี่มันเหลือแค่ข้าว
เออมันเป็นข้าวอ่ะพี่ข้าวพี่เต็มปะ
เต็ม
เอา
ใครว่าใครมันเก็บแต่ตังค์ใครมันเก็บแต่ตังค์ข้าวไม่เอา
ข้าวมันเกินเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ ข้าวมันเกินเก็บไม่ได้ข้าวมันเกิน
เงินไม่นานก็หายไปเงินไม่นานก็หายไปเงินไม่นานก็หายไป
ได้เด็กพี่เอามานี่ดิ เงินไม่นานก็หายไปเงินไม่นานก็หายไปในเมือง
ขยะล้างเลยขยะล้างเลยผมนี่ขยะล้างเลย
ร่วง
มาแล้วเว้ย
ยาเธออยู่ไหน
มาแล้วเว้ย
ฮัลโหลมาแล้วครับ
มาแล้วเว้ยกูกลับมาแล้วเว้ย เตียนนะครับผมต้องความรู้จักครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับกินข้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร่วง
โหล
ใครกดเป็นกดจ่อก็เจริญเจริญเด้อใครกดเป็นกดจ่อก็เจริญเจริญเด้อมีตังก็กดต้นกันไปอ่ะ
แอดมินลงมาเลยแอดมินแอดมินเหลืออีกเครื่องนึงเหลืออีกเครื่องนึงรีบปิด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 
ไหนแอดมินวะ โอ้ยเฮียแอดมินแม่งกวนตีน
เฮียก็เจ้าแต่ผมเลยนะเฮียเนาะ
โอ้ยแอดมินหัวแม่งเม่งขอมือรูปหัวเลยได้ไหม
โอ้ยเฮียเหลืออยู่เซิร์ฟเดียวมึงเก็บดิ โอ้ใครจะไปตีแม่งได้วะ
ผมเจอสามเครื่อง
โอ้ทีรักช่วยใจเย็นๆก่อน อย่าใจร้อนหยุด
เฮ้ยมันลงมาแล้ว
คนเล่นมีดอีโมไงครับพี่ คนเล่นมีดอีโมไงครับ
โอ้
เอาตายนี่ตายนี่
มึงมามาเด้ มึงมามาเด้ ไหนมึงไปไหนมึงจักมามอบเดี๋ยวนี้เลยมึงมามอบมึงมามอบมึงไปไหนวะมึงมามอบ บอกให้มึงมามอบ
ก่อนนึกว่าเล่นวงนัว
เอ้ยแก๊งเราออกก่อนเลยได้ป่าวะพี่
จะจบแล้วน้องชาย เรือมันเหลืออยู่เครื่องเดียวเนี่ย
แค่อันนี้ ไหนพี่อะ
ไอ้ม่วงมึงมามอบดิมึงมามอบดิ ไอ้ม่วงมึงมามอบดิน้องเอ้ย
สวัสดีครับพี่สุพัฒน์สวัสดีครับ พี่อาเธอร์หาอยู่ครับ
โอ้ยอย่าตีกันเลยครับเอาไอ้ม่วงดีกว่า
พี่อาเธอร์หาเครื่องครับพี่หาเครื่องอยู่พี่อาเธอร์หาไม่เจอเลย
เฮ้ยตู้เดียวมันนานแท้วะ
ผมจะเสียสละไปหาทุกคนเองนะถ้าทุกคนยังรออยู่ ผมจะเสียสละ
เครื่องมันหมดแล้วเอ้ยเครื่องไม่เจอแล้วบัสเอาไม่ได้
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับอะไรนะพี่อาเธอร์พี่ชาย
มันอยู่ไหนวะ
สวัสดีครับพี่เวทสวัสดีครับพี่เวท
ซอกนี่ไง
ตู้สุดท้ายอยู่
สวัสดีครับพี่เวทสวัสดีครับพี่สุพัฒน์สวัสดีครับพี่สุพัฒน์พี่สุพัฒน์
อยากไปไปได้ตู้สุดท้ายอยู่ A20 ไปกันได้นะตู้สุดท้ายอยู่ A20 นะ ใครเชื่อก็ไปเลยใครเชื่อก็ไปโลดเด้อ
ไอสัตว์มึงมาดิดิ
อยู่ดี11พวกพี่ใจเย็น
นี่ ตาย
กูไม่เล่นแล้วกูเล่นแม่งตรงนี้แหละ กูไม่เล่นแล้วกูเล่นแม่งตรงนี้แหละ
ไอ้ม่วง ไอ้ม่วง แม่งเพลินจัดเลยเว้ยมันเพลินจัดเลยเว้ยไอ้ม่วงมามอบดิมึงมามอบ โอ้ยมึงปีนไปค่ะเขาจะตีกับมึงได้ครับไอ้ม่วงเอ้ย มึงมาดิมึงมาดิเลยไอ้ม่วง
ไอ้ม่วงหลับไอ้ม่วงหลับเว้ยไอ้ม่วงไม่หลับไอ้เหี้ย
นี่ โอ้นั่งขนาดนี้ใครจะไปตีโดน
โอ้พี่ไปตีคริปโตมันกว่าอีกมั้งเนี่ย
ไปเว้ยกูกลับมาแล้วเว้ยกูกลับ
เซิร์ฟเวอร์แม่งมีปัญหาเว้ยเครื่องสุดท้ายอ่ะ
มันออกไม่ได้เหรอเว้ย
ปัญหาส่งไฟหรือเปล่าครับเนี่ย
เนี่ย
ฮัลโหลครับเครื่องสุดท้ายซ่อมหน่อยครับเครื่องสุดท้ายซ่อมหน่อยเครื่องสุดท้ายซ่อมหน่อย
โกบิตคอยพี่โกบิตคอย
สวัสดีครับพี่สุวัสดิ์สวัสดีครับ
ครับ ID 52เกิดไม่ได้ครับ
20วิอดทนกันหน่อยนะครับ20วิตีกันไปก่อนนะครับทำความรู้จักกันด้วยครับพี่น้อง
โหลแอดมินโหลแอดมินมานี่แอดมินมานี่
อย่าตั้งแทง
พี่สุพัฒน์
ร่วงเฮ้ยออกยังวะ เออไอ้เหี้ยกูเจอแสงสว่างสักที
เอาไงไปเล่นคริปโตป่ะโอ้ไม่น่าทันแล้วป่ะ
อ๋อแล้วได้อะไรเนี่ยพี่อ่ะเล่นตั้งนานนี่
โอ้หมดแล้ว
งหมด
จริงนะ
ไอ้เหี้ยใครพากูเข้าไปเนี่ย
โดนสะพายป่ะ
นะกี่คน
สองคน
กูจะตีกับตัวก็ติ่ง
ใช่อะโดน global ban เหรอ
ใช่อยู่ก็โดนแบนมันไม่เคยเล่น
ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไปกันแค่สองคนพอมา
งั้นเดี๋ยวรวมทางเข้าวอลแล้วเดี๋ยวรวมสภา
เข้าวอนะเออเข้าวอไว้เข้าวอไว้ทุกคนนะ